못 나도 내겐 이뻐 yeah. 뭘 해도 내겐
ตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่โรงแรม JW Marriott นะคะ ตรงสุขุมวิทซอยสองนะ มาทานเป็นบุฟเฟ่ต์อาหารนานาชาตินะคะ มื้อกลางวันนะ จันทร์ถึงเสาร์นะคะ เวลาเวลาทานก็คือเที่ยงถึงบ่ายสามนะ ขวัญได้มาจาก LINE Shopping นะคะ จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ เหลือแค่ หนึ่งพันถ้วนนะคะ ถ้าใครใช้วีลแชร์ก็ drop หน้าโรงแรมนะคะ ห้องอาหารที่นี่ชื่อ Jwcafe นะคะ เดี๋ยวเข้าไปเจอกันที่ห้องอาหารนะจ๊ะ
못 나도 내겐 이뻐 yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐 yeah. I want more money, more money, more
ถ้าเดินเข้ามาเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมของอาหารญี่ปุ่นก่อนเลย ซาชิมิและซูชิค่ะ ข้าวม้วนรวมมิตรและข้าวปั้นหน้าปูอัด ข้าวห่อสาหร่ายไส้ไข่กุ้ง ข้าวห่อสาหร่ายไส้ผักรวมและข้าวม้วนปลาซาบะ ข้าวห่อสาหร่ายแซลมอนเผ็ดลนไฟ หัวปลาแซลมอนซีอิ๊ว Seafood on ice นะคะ ก็จะมีกุ้งต้มนะคะ เป็นกุ้งลายเสือ หอยนางรมค่ะ เป็น fruits de mer นะคะ หอยตลับ หอยแมงภู่ หอยหลอด หอยหวาน Mexican mix salad seafood escabeche สลัดปลาหมึก ด้านนี้ก็จะเป็น station ของพาสต้า ปลากระพงอบ เนื้อสันนอกออสเตรเลียอบ หมูกรอบพอเซสตา สตูแก้มวัว สันในหมูอบซอสครีมเห็ด เนื้อแกะย่างซอสพริกไทยอ่อน แซลมอนย่างซอสเม็กซิกัน ข้าวโพดย่างสไตล์เม็กซิกัน ไก่อบกับซัลซ่ามะละกอ มุมซีซ่าสลัดค่ะ ปลาแอนโชวี ขนมปังขาไก่ใส่ชีส มุม cold cut นะคะ ตรงนี้เป็นเนื้อวัวอบใส่เครื่องเทศ ซาลามี่เนื้อวัว ซาลามี่อิตาเลียน ซาลามี่โซริโซ พามาแฮม ซุ้มสลัด เมี่ยงคำ อาหารไทย เกี๊ยวกุ้งกับหอยเชลล์ทอด หมูปิ้ง ข้าวผัดกระเทียม หมูผัดพริกแกงถั่วฝักยาว ผัดผักรวมมิตร แกงส้มมะละกอกับกุ้ง ขนมจีนน้ำยาปลากะทิ ซุปมะเขือเทศ ซุปเนื้อ ข้าวเกรียบอินเดีย แป้งนาน และก็โรตี ข้าวจีรา แกงไก่อินเดีย แกงถั่วเหลืองตุ๋นเครื่องเทศ แกงเห็ดอินเดีย เนื้อตุ๋น ฮะเก๋ากุ้ง ขนมจีบหมูกุ้ง ซาลาเปาไส้หมูแดง ซาลาเปาไส้ครีม ตรงนี้เป็นมุมก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ยำค่ะ มุมขนมปัง ตรงนี้เป็นผลไม้สด ผลไม้อบแห้ง แล้วก็ชีสค่ะ มุมขนมไทย กล้วยบวชชี ขนมต้ม เสน่ห์จันทร์ ลูกชุบ ทับทิมกรอบ มุมขนมค่ะ สังขยา อันนี้เป็นขนมฝรั่งเศสนะคะ เพนเพอดูค่ะ แป้งทอดเสิร์ฟพร้อมน้ำผึ้ง เครป ข้าวเหนียวมะม่วง โดนัทคาราเมลนม มุมเค้กต่างๆนะคะ คัพเค้กชาเขียว ทาร์ตชีสราสเบอร์รี่ มูสวานิลาคอมโพสแอปเปิ้ล พานาคอตต้ากาแฟซอสช็อกโกแลต ครีมบรูเล่วานิลา ทาร์ตมะม่วง ชูครีมอัญชัน บราวนี่ช็อกโกแลต มูสน้ำผึ้งราสเบอร์รี่ ชีสเค้กคาราเมลนม ช็อกโกแลตคัสตาร์ด เค้กช็อกโกแลต fudge ไอศกรีมมีห้ารสนะคะ มีช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ วานิลา มอคค่า แล้วก็กะทิค่ะ อันนี้เป็นเนื้อออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ราดซอสเกวี่มา เนื้อนุ่ม นุ่มที่สุด ปกติก็ไม่ชอบกินเนื้อแกะ แต่อันนี้กลิ่นก็มีนิด น่าจะโอเคมั้ง นุ่ม เขาปั้นให้นี่ดูน่ากินนะ อืมอร่อย แซลมอนโอเคนุ่มปกติ ราคานี้นะคะ รวมเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ชากาแฟนะ นี่ขวัญสั่งเป็นเย็นนะคะ ก็จะเป็นลาเต้เย็น แล้วก็มี เอสเปรสโซ่แล้วก็ อเมริกาโน่ ชื่นใจ แล้วก็กุ้งนะ ที่นี่เป็นกุ้งลายเสือ กรอบดึบเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดอาจจะดูใสๆ แต่ว่ารสจัดจ้านจ้ะ มาลองอาหารไทยบ้างนะคะ นี่เป็นขนมจีนนะ กลิ่นก็โอเคนะ กลิ่นแรงไง เผ็ดนะเนี่ย โอเคอ่ะ เป็นขนมจีนที่รสจัด อยู่เกี๊ยวทอดเกี๊ยวทอด กรอบ ไส้หอย ไส้หอยอ่ะ เป็นไส้หอยอ่ะ หอยอะไรถ้าหอยอ่ะ แป้งก็กรอบ ไม่ได้ อันนี้เป็นอาหารเม็กซิกันนะคะ เป็นปลาแซลมอนซอสอะไรเนี่ย แปลกดี ตัวซอสเปรี้ยวๆนี่อร่อย ปลาสดดีนะ มาลองอาหารอินเดียบ้างนะคะ นี่ตักมาเป็นแกงกะหรี่ปลานะคะ กับแป้งโรตี กินอาหารอินเดียเป็นแล้วไง โอเค จุนดีค่ะ คืออาหารเขาก็หลากหลายนะ มีหมูปิ้งด้วย <laughs> ไม่ค่อยมีกลิ่นหมูปิ้งเลย แต่ว่านุ่ม อันนี้ข้าวผัดกระเทียมนะคะ เจอแล้วข้าวเบาๆ แต่กลิ่นกระเทียมแบบว่า หอมมาก อืมข้าวผัดกระเทียมอร่อย ถ้าเกิดว่าอยากจะกินพาสต้านะ เขาก็ให้เลือกเส้นก่อนนะคะ ก็จะมีเส้นพาสต้าหมึกดำ เส้นเพนเน่ แล้วก็เส้นสปาเกตตี้นะคะ ส่วนซอสก็มีซอสคาโบนาร่าใส่เบคอน นะ ซอสผัดขี้เมา ซอสมะเขือเทศ ซอสพริกกระเทียมและน้ำมันมะกอก ซอสโบโลเนสเนื้อวัวนะคะ เนื้อสัตว์ก็เลือกใส่ได้มีกุ้งปลาหมึกไส้กรอก แล้วก็เบคอน แล้วก็เอาไปให้เชฟเขาทำนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาลองดูสปาเกตตี้เขากันบ้างนะคะ เส้นดำนี่ขวัญสั่งเป็นซอสพริกกระเทียมนะคะ มันก็ดูแห้งๆเหมือนกันเนาะ หืม แข็งแข็ง เส้นแข็งอะ แล้วก็เค็มๆ หอมกระเทียมแต่เค็มๆ ไปลองเป็นเพนเน่ดีกว่า แล้วก็เป็นคาโบนาร่า ดูน่าจะชุ่มๆกว่า คาโบนาร่า ดีกว่า นุ่มกว่า อันนี้เป็นปลากระพงค่ะ แต่ว่าเริ่มอิ่ม เนื้ออาจจะไม่ได้แน่นมาก อืมซีซ่าสลัดโอเค อันนี้เป็นขนมฝรั่งเศสอ่ะ ไม่รู้เป็นยังไงกันไม่รู้ ไม่สามารถอธิบายได้ เอาเป็นว่าอร่อยแล้วกัน หวานน้อย คือพยายามจะอธิบายนะ อาจจะเหมือนกับว่าคล้ายๆหม้อแกงที่หนาแน่นกว่าแล้วกัน แล้วหวานน้อยกว่า แล้วมีความหอมที่แตกต่างไปจากหม้อแกงนิดนึงอะไรประมาณอย่างนั้นนะ ตัวนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้แป้งทอด คล้ายๆปาท่องโก๋ที่แข็ง พอแล้วพอกัดเข้าไปมันก็จะมีความกลวงๆอยู่ข้างในนะ แข็งกว่าปาท่องโก๋ แต่แน่นกว่า แล้วก็มีน้ำตาลไอซิ่งโรย ก็แปลกดี จริงๆก็ให้ราดน้ำผึ้งนะ แต่ขวัญไม่อยากเพิ่มความหวานมากไปกว่านี้นะ ต่อไปเป็นโดนัท โดนัทนี่น่ากินมากเลย กัดไปจะเต็มคำเลย มีไส้ข้างในด้วย ตัวแป้งโดนัทนี่หนานุ่มดีนะ อร่อยดี มีข้าวเหนียวมะม่วงให้กินด้วยนะจ๊ะ กินมะม่วงอ่ะ อืม มะม่วงหวานมาก <laughs> ข้าวเหนียวนุ่ม เม็ดจะบานๆหน่อย แต่ว่า ความกะทิอะไรนี่คือ กลมกล่อม ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อย เอาเพิ่ม เอาเพิ่ม ข้าวเหนียวมะม่วงได้ เป็นลูกชุบ อืม ถั่วละเอียดมาก หอม ต่อไปเป็นเสน่ห์จันทร์นะจ๊ะ เสน่ห์จันทร์ก็โอเคค่ะ หวานน้อยกว่าลูกชุบ กล้วยบวชชีจ้ะ กำลังดี ไม่ชอบกินเละๆ นี่คืออยู่กึ่งกลางระหว่าง แข็งกับเละ อร่อย นี่เหลือสองชิ้นสุดท้าย ตอนนี้คน กำลังจะหมดแล้ว มันคงใกล้บ่ายสามแล้วแหละ เรานั่งยาวกันเนาะ อืมกล้วยบวชชีอร่อยค่ะ น้ำเขาแบบว่า หวานกำลังดี หวานเค็มกำลังดีเลย ต่อไปเป็นเนี่ย มูสมะม่วง น่ากินมาก อืม ไม่รู้มูสหรือทาร์ต ทาร์ตบางทาร์ตมะม่วง อืม มะม่วง น้ำดอกไม้มากๆ อืม คนชอบกินขนมน่าจะชอบนะเนี่ย ขนมเขาเยอะเหมือนกันเนาะ นี่นั่งยาวมากเลย จะบ่ายสามนะคะ เวลาทานนะคะ คือจันทร์ถึงเสาร์เนาะ อ่า เที่ยงถึงบ่ายสามนะคะ อ่า สำหรับอาหารขวัญว่ารสชาติเขาก็ ก็มาตรฐานนะ กลางๆ แล้วก็ ทานได้หมดนะ ไม่มีอะไรที่ไม่อร่อยนะคะ เป็นมาตรฐานระดับโรงแรมนะคะ แล้วก็เขามีแบบแต่ละอย่างเนี่ยมันน้อย แต่ว่ามันเยอะจำนวนนะ ก็คือเท่ากับว่าอาหารมันเยอะแยะหลากหลายเลยแหละ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ก็ใช้ได้ เนื้อข้นนุ่มดีนะ ชอบเนื้อ ขนม ขนมใช้ได้ ก็โอเคหมดอะรสชาติอะคือได้กลางๆนะถ้าใครกินจุกินได้กินเก่งๆนะขวัญว่าที่นี่ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าจะคุ้มมากนะคะ สำหรับขวัญเนี่ยคือขวัญชอบการบริการของพนักงานที่นี่ด้วยนะพนักงานบริการดีน่ารักมากแล้วก็เรื่องของเก้าอี้ห้องอาหารอ่ะเออสวยดีนะคะดู modern แล้วก็ดู ทันสมัยนะคะสะอาดสะอ้านดูดี ก็โอเคนะเออก็การเดินทางที่นี่ก็อยู่สุขุมวิทซอยสองนะคะแล้วไฟฟ้าก็มี บี ที เอส ก็คือเอ่อเพลินจิตกับนานาเลือกเอานะคะเพราะมันอยู่ตรงกลางๆพอดีที่จอดรถมี นะคะ ไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย